เอาละครับกินแล้วครับ โคนไม้ใหญ่ครับกินแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับปลาอะไร เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไรครับ กินแล้วครับโคนไม้ใหญ่ครับ บรรยากาศดีๆครับช่วงเช้าครับ ครับเราไปลุ้นกันครับ อ่าเห็นหนวดเห็นหนวด ผมว่าจะเป็นปลากดปลากดว่าปลาอะไร อ๋อกดเหลืองอีกแล้วครับ ไซส์งามๆ โอ้ โห ดับเครื่องก่อนครับ โอ้โหปลากดอีกแล้ว ไซส์งามๆครับ ครับ อ่าขึ้นเรือครับขึ้นเรือแล้ว ปลากดเหลืองไซส์งามๆอีกแล้วครับ โอ้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมถอดเบ็ดก่อนครับ อ่าไม่ถอดอ่ะเนาะปลดเลย ปลดกันเลยครับท่านผู้ชม ปลากดเหลืองครับไซส์งามๆอุ้ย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  เราสรุปได้แล้วไปเถอะ